สวัสดีครับ อยู่กับหมูเรือปลดฝุ่น มาจากบ้านนี่แล้ว
เอาเขาก็เธอออกไปเด้อแก
ทัก โอ้ นี่อยู่กับรถเสี่ยท๊อป แหนบเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวสามสั่งก่อน สั่ง ไปขับยังไงเห็นแหนบมันหัก
ข่อยบ่ได้ขับ
ผู้ใดขับ
ข่อยขับรถไถ
เอา มันสิแล้วเป็นบ่ เฮ็ดไปกินไปนี่
นี่เดียว
ฮะ
พุ่น
โอ้ เสี่ยท๊อปนอนทำไปใจเลย
เตรียมเกลือพุ่น
งวด งวด งวดรถหมดแล้ว ได้เหลี่ยมแล้ว โอ้ แหนบหักครับพี่น้อง นั่น สาดจะเลื่อนสาดเปรียบพี่น้อง
นี่ฝากเข้าไปยุ่น
นึกว่าแต่มันเหลือตับ ตับล่างไม่ได้เปลี่ยนมานี่ เปลี่ยนแต่ตับเทิง
ตับล่างแข็งแรงอยู่ ตับเทิงสายแบกเนาะ ใจถึงทุกอย่างสำเร็จแน่
ดี ดีแล้วแหนบมันหัก ขั้นตัวนี้หักบ่ เฮ้ย
วาย หรือว่าได้ยางระเบิดแล้ว
ถอดน็อตสองตัว ตัวนั้นหัก
มันปึ้งลงเลยบ่
บ่ อันนี้มันอ่อนหยอกซื่อ
อ๋อ
เอียง
นี่แหละขั้นตัวนี้หักนี่ปึ้งลงเลยนี่ ว่ามันเข้าข้างกันติ ไอไปแล่นอยู่กับไอ้ทางหุ่นยางเก่าอะ หัวยาวอะ ตัวนี้ละหักนี่ หูแหนบนี่ มันว่าจะเผาข้างขาดไป หักแล้วว่าซั่น
เดี๋ยวฝนเอาไปบิวให้เด้อ ติดต่ออู่เอาไปบิวให้เด้อ 30,000 บ่
ไปนี่ ไปไอ้นี่เลย ไปทางปัญญาตะข้ามเลย ดีกว่ากัน โอ้ เท่าไหร่นะราคาเนี่ยครับ
2,800
โอ้ ชุดบนนะครับ นี่ ชุดนี้ 2,800
เชียงกง เชียงกง
เชียงกง
ยกตับ
ข้างหนึ่งใช่ไหมจ้ะ
ข้างหนึ่งข้าง
หนึ่งข้างครับ 2,800 ค่าช่างก็เมายันหว่าง
ค่าช่างหนึ่งเมา
ถ้าข่อยขับบ่อยเฮียทั้งตับ
<laughs> มึงนี่แหละครับหัก
ถ้าข่อยขับเฮียทั้งตับ ข่อยบอกเลย อันนี้เขาให้ข่อยขับรถไถ เขาล็อกคันเร่งไว้ เขาเล่นเรื่อยๆ ของข่อย
อ๋อ GPS ล็อกคันเร่งหมด
GPS ล็อกคันเร่งเจ๊
เออ เอ้ย เมสลินนี่
ส่งเราต้อง
ส่งเราแซ่บไป อ้าว เราอ่ะ
เอาบ่ กินข้าวมาเหรอ กินข้าวแล้ว กำลังนั่งผิงไฟว่าสิไปอาบน้ำนอนแล้วก็ ปักอ้วนโทรหา ว่าเสี่ยโอให้เขาไปเอาเงิน
เนี่ย เสี่ยโอคือว่าเขาไปเอาเอง เสี่ยโอก็โทรบอกให้เขาไปเอาเอง
เอา ปักมันโทรถามลูกลังไง พอดีมื้อนี้แล่นลูกลัง มันโทรถามว่า
ให้ผู้ใด
กำนันนี่ยังทางบ้านโคก จำชื่อบ่ได้ แล่นครับ
นั่นตองบ่
นั่นตอง
เออ โอ้ แหนบหักข้างนี้
ไปแล่นไม่ได้ลูกลัง
ไข่นี่
ไข่
เออ
ได้เกี่ยว
โอ้ย ได้สองเที่ยว อีพอลง อีพอจากกรุงเทพฯ พุ้น
ต้นกลาง ไปเล่น ไปเล่นน้องคุณ
ข้างนี้ไม่เป็นไรครับ แหม นึกว่าจะได้ซื้อต่อ นึกว่ายกตับ อยากเปลี่ยนนี่ก่อนแหละ แหนบ แหนบขี้ลายโพด รถคันนั้น
ข่อยครับขอยานนะคะซี่ขาดมา
โอ้โธ่อามเอ้ยขับคัดซี่ขาดไปมึงมีผู้ใดจ้างมึงดอกอาม แล้วมึงก็เลิกขับรถตลอดชีวิตเลย
โอ้ซ่ามันแต่ก่อนแต่แม่นอีหลีแล้ว ขับรถอีตาเจ๊ก
คอยนี้
พอดีแล้วงานเหลือแต่คันซี่
สาแหรกก็ขาดป่ะนี่
บ่ถอดออก
บอ
เอาเกี่ยวมันคือเป็นดุนๆ
เออมันเป็นคิว สนิม
แล่นไหนมือน
โอ้ยหัวหน้าเอ้ย
เป็นหม่องเก่านี่นะน้ำบานเฮานี่
สุดเดิม ไม่ได้ว่าที่เขาไปคุยกับเซโอไหม
ก็ไปแล่นนำกัน
ไปเรียนเพราะว่าขั้นผุนไปเรียน
ไม่ได้อันนี้
ขั้นใหญ่ขั้นยางเก่า
จังเลย จังแล้วในว่าไอ้ เว้าในโทรศัพท์ว่าบ่ท่านเอาว่าท่าน
บ่เอาหยัง
บ่ท่านเอารถ
ผู้ใด
นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวที่เขาไป
แล่นนำกันแนว
แต่ก็ว่าขั้นนั้นมัน บ่ค่อยเบิกว่ะ
เป็นหยัง
ทดสอบ แทนที่จะแบบค่อยเทียบแบบเนี่ยหาเที่ยวมันบ่ล่ะ บ้านเขาเตา อันนั้น แทนที่มันจะลงให้แล้วคนนั้นเว้ยมันลงอย่างนั้นลงนี้ลงใหญ่นี่เฮาก็รอดันของมันผู้เดียวหั่น
โอ้
สาเลี้ยงงานจากจะได้นอนแมงซะ
ภายในครับฟูโซ
เซ้ยไป
กระจกเปิดได้วะนี่จ้า
บ่ได้
จกเปิดไว้ไอ้สวิตช์ รออะไรจาก
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
จีน
<laughs> โอ้คอนโซลฟูโซ เฮ้ยลักขั้นเกียร์ทำเป็นยังวะ ขั้นเกียร์ทั้งนี้หักเว้ย
ฮะ
<laughs> ขั้นเกียร์หัก
โอ้หลายบาทเลยฮะ
380ดิ
เอ้าคอยกินไรเดี๋ยวพ่อน่ะ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้
หมูอีกหมูใส่อีก
ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ